ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 803 ต้องการดินแดนสุขหาวดี ท่านอาจารย์อายุ 90 ปีแล้ว เขาย่อมต้องการหาลู่ทางให้กับศิษย์และลูกหลานของเขา อินอิงจูเอ่ยฮูหยินชื่อเสียงโด่งดัง ถึงแม้พวกเราจะอยู่ในหุบเขาเทพโอสถ ซึ่งเป็นเอกเทศจากโลกภายนอกก็ยังเหมือนกับฟ้าร้องที่ดังก้องหูฮูหยินเชี่ยวชาญด้านกลไก หากมีกลไกที่ฮูหยินเป็นผู้ออกแบบเป็นโล่กำบังแม้หุบเขาเทพโอสถของพวกเราต้องการอยู่รอดไปอีกนับร้อยปีนั่นก็เป็นเพียงเรื่องง่ายดาย เทพโอสถต้องการให้ข้าออกแบบกลไกให้หุบเขาเทพโอสถหรือ มู่ซือวี่เอ่ยถาม มิได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ต้องการย้ายทั้งหุบเขาเทพโอสถมาอยู่ในอาณาเขตเมืองถงหยางของท่าน ขอให้ฮูหยินกำหนดเขตแดนให้หุบเขาเทพโอสถของเราและเขตแดนนั้นต้องเป็นของหุบเขาเทพโอสถข้าผู้ใดก็ตามที่ไม่ได้รับอนุญาตจากหุบเขาเทพโอสถไม่อาจล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนได้ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจฮูหยินทุกๆปีพวกเราหุบเขาเทพโอสถจะตรวจรักษาให้ชาวเมืองถงหยางโดยไม่เก็บค่ารักษาเป็นเวลา5 วัน หากกล่าวถึงเรื่องกลไกผู้ที่มีชื่อเสียงก้องโลกคือสกุลโม่นอกจากนี้ผู้ที่ข้ารู้จักก็มีผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกลไกอยู่เหตุใดเทพโอสถถึงเชื่อใจข้าเพียงนี้ มู่ซือวี่หัวเราะออกมาเบาๆท่านอาจารย์กล่าวว่าในโลกนี้นักปราชญ์มีมากนักบุญกลับมีน้อยฮูหยินเป็นนักปราชญ์ อีกทั้งยังเป็นนักบุญ ความฉลาดมากความสามารถของฮูหยินไม่มีบุรุษใดเทียบเทียมอินอิงจูเอ่ยฮูหยินคงทราบดีหุบเขาเทพโอสถมีกฎข้อหนึ่ง นั่นคือเราจะรักษาเพียงผู้ที่เป็นโรครักษายากปีละ100 คนเท่านั้น หากเป็นโรคทั่วไปไม่รักษา อันที่จริงผู้ใดบ้างไม่อยากเป็นหมอผู้มีเมตตาเล่าเพียงแต่หุบเขาเทพโอสถมักจะอยู่ในที่ที่ลมโหมคลื่นถาโถมหนึ่งเสมอหากไม่มีกฎดังกล่าวเกรงว่าจะไม่ได้สงบแม้เพียงวันเดียวถึงแม้จะมีกฎเช่นนั้นหุบเขาเทพโอสถ ของข้าก็ไม่เคยสะอาดบริสุทธิ์สกุลเราไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกเพียงอยากเป็นหมอรักษาผู้คนเท่านั้นไม่อยากเข้าไปยุ่งกับความขัดแย้งหากอยู่ที่นี่กับฮูหยินย่อมมีโอกาสได้รับสิ่งที่ปรารถนา ข้าได้รับการยกย่องจากเทพโอสถเป็นเกียรติของข้ายิ่งนัก หากจะย้ายมายังเมืองถงหยางนั้นไม่ใช่เรื่องยากให้ข้าออกแบบกลไกก็ไม่ได้เกินความสามารถเพียงแต่ข้าคิดว่าสิ่งที่พวกท่านต้องการไม่ได้มีเพียงเท่านี้มู่ซือวิเอ่ยข้าจะเขียนฎีกาเล่มหนึ่งมอบดินแดนสุขหาวดีให้กับหุบเขาเทพโอสถ ไม่มีผู้ใดบีบบังคับหุบเขาเทพโอสถให้รักษาผู้ที่ไม่ต้องการรักษาได้ อีกทั้งข้ายังจะขอให้ฝ่าบาทประทานป้ายทองคำให้ด้วยถ้ามีป้ายทองคำชิ้นนั้นผู้ที่คิดจะใช้อำนาจบีบบังคับพวกท่านคงต้องชั่งน้ำหนักดูอีกที ขอบคุณฮูหยิน ถึงตอนนี้แม่นางอินคงทานอาหารให้อิ่มหนำได้แล้วกระมังข้าได้ยินจากซางจือว่านับตั้งแต่พวกท่านมาถึงก็งานรัดตัวแม้กระทั่งเวลาดื่มแก้กระหายยังแทบไม่มี คนที่มีมากเกินไปจริงๆจริงสิฮูหยินอาการของคนแค่เหล่านี้ค่อนข้างแปลกพิกลดูไม่เหมือนโรคทั่วๆไป พรุ่งนี้พวกเราจะลองตรวจสอบโดยละเอียดแล้วจะรายงานให้ท่านทราบอีกครั้ง ได้ คล้อยหลังอินอิงจูมู่ซือวิก็หยิบฎีกาออกมาจากลิ้นชักแล้วเริ่มลงมือเขียน ชานอีฝนหมึกอยู่ข้างๆนาง ส่วนซังจือขยับเส้นตะเกียงให้ทั่วทั้งห้องสว่างมากขึ้น เจ้าค่ะ หลังจากซังจือออกไปแล้วฉานอีจึงเปิดปากเอ่ยว่าเมืองถงหยางมีที่เล่าเรียนที่ดีที่สุด บัดนี้ยังมีหุบเขาเทพโอสถที่ดีที่สุดนึกภาพได้เลยนะเจ้าค่ะว่าภายหน้าที่นี่จะต้องเป็นที่ที่ผู้คนใฝ่ฝันถึงเป็นแน่ เรื่องภายหน้าภายหน้าค่อยว่ากัน ตอนนี้พวกเราทำได้เพียงตัดสินใจไปตามสถานการณ์ หากคิดจะโอบรับแสงอันเรืองรองต้องขจัดความมืดมิดเสียก่อนทางใต้เท้าฉีเป็นอย่างไรบ้าง ได้ยินว่าผู้ที่เผยแพร่ข่าวลือหลายคนถูกจับกุมแล้วเจ้าค่ะ บัดนี้กำลังเค้นคำสารภาพจากปากพวกเขาชานอีเอ่ยท่านก็รู้วิธีการของหน่วยลับดีหากตกไปอยู่ในมือของใต้เท้าฉีแล้วจะมีสักกี่คนที่รอดไปได้ เกรงว่าคนที่เขาจับได้จะเป็นเพียงลูกสมุนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเมืองถงหยางนี้ต้องเพิ่มพลเมืองเมื่อคนมากขึ้นภูตผีปีศาจเดรัจฉานทุกชนิดย่อมหลั่งไหลเข้ามา นอกจากนี้พวกเขาย่อมต้องหลบซ่อนอยู่ในหลืบลึกคิดจะหาตัวออกมาไม่ง่ายดายอย่างไรก็ตามข้าอยากจะเห็นนักว่าองค์กรที่ว่ายังจะมีลูกไม้อะไรอีก เมื่อฉีเซียวเดินออกมาจากคุกก็เห็นมู่ซือวี่ในชุดสีม่วงยืนหันหลังให้เมื่อเขาออกมาสาวใช้ก็เอ่ยเตือนนางจึงค่อยๆหมุนตัวกลับมามอง เหตุใดวันนี้เจ้าเมืองถงหยางถึงได้มีเวลาว่างมาหาข้าได้ฉีเซียวยิ้มบางๆ ท่านแม่ทัพตรากตรำทำงานมีความชอบใหญ่หลวง เจ้าเมืองผู้นี้ย่อมตอบแทนท่านเป็นอย่างดีและตั้งใจว่าจะพาท่านไปเยี่ยมชมร้านเป็ดย่างที่เพิ่งเปิดใหม่ มู่ซือวิกล่าว ได้ยินมาว่าตำรับอาหารของร้านเป็ดย่างในเมืองเป็นใต้เท้าเจ้าเมืองที่ปรับปรุงให้ จากนั้นเถ้าแก่ผู้นั้นจึงแบ่งส่วนแบ่งให้ท่านเจ้าเมืองสองส่วนดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงแล้ว ท่านรู้มากเกินไป เช่นนี้ไม่ดีแน่ เพราะหากรู้มากไปจะถูกปิดปากเอาได้มู่ซือวิเอ่ยสับยอกณร้านเป็ดย่างเถ้าแก่ยกเป็ดย่างมาให้คนงานในร้านข้างหลังก็ยกอาหารมากมายหลายชนิดและน้ำจิ้มต่างๆมาวางเต็มสองมือ ฮูหยินท่านลองชิมจานนี้ดูสิว่าเป็นอย่างไรเถ้าแก่เอ่ยด้วยรอยยิ้ม ข้าไม่เกรงใจท่านแล้วนะหากมีปัญหาอะไรข้าขอกล่าวตามตรง อย่างไรเสียนี่ก็เกี่ยวพันไปถึงส่วนแบ่งของข้า ขอรับฮูหยินติชมได้เลย ข้าจะมอบตำรับอาหารอีกจานให้ท่านมู่ซือวิส่งสัญญาณให้ฉานอีที่อยู่ข้างๆฉานอียื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เถ้าแก่ อาหารจานนี้เรียกว่าตีนไก่โดงพริกวัตถุดิบหลักคือตีนไก่ แน่นอนว่าเพื่อให้ทานได้ง่าย ท่านต้องเลาะกระดูกข้างในออก เถ้าแก่มองตำรับอาหารแล้วค้อมคำนับมู่ซือวี่ฮูหยินข้าน้อยจะไม่มีวันลืมความเมตตาของท่านเลยไอรีนโนเวล ส่วนแบ่งนี้ข้าไม่ต้องการแล้วมู่ซือวี่เอ่ยเพียงแต่ข้าต้องการให้ท่านรับปากอย่างหนึ่ง คือทุกวันให้ท่านเตรียมอาหารแบ่งปัน10 จินมอบให้กับผู้ที่ไม่มีเงินกินข้าวหรือคนไร้บ้านที่ผ่านไปผ่านมา ข้าน้อยจะจดจำไว้อย่างแน่นอนเฒ่าแก่เอ่ยด้วยสีหน้าขึงขัง นำสุรามาเถอะแม่ทัพชีลำบากแล้วมาดื่มสุราคลายความไม่ล้ากันสักหน่อย เฒ่าแก่นำสุรามาให้แล้วก็ผละไปอีกทั้งยังปิดประตูห้องรับรองส่วนตัวให้อย่างใส่ใจ ชานอีเจ้าพาคนอื่นๆไปแยกกันนั่งสองโต๊ะอยากทานอะไรก็สั่งเถิดมู่ซือวี่เอ่ยกับชานอี ชานอีผละออกไปแล้ว ภายในห้องปีกข้างเหลือเพียงฉีเซียวกับมู่ซือวี่ มู่ซือวี่รินสุราให้กับฉีเซียว เขายิ้มออกมา ท่านยิ้มอะไร ข้าคิดว่าหากใต้เท้าลู่รู้เขาว่าท่านรินสุราให้ข้ามีหนำซ้ำพวกเรายังกินดื่มอย่างสุขสำราญอยู่ที่นี่เขาคงโมโหแย่แล้วฉีเซียวเอ่ยพลางหยิบจอกสุรามาแต่จอกของนางแล้วกระดกลงไปรวดเดียว รีบร้อนดื่มอะไรปานนั้นอากาศเย็นแล้วข้าให้ท่านอบอุ่นร่างกายไม่ได้จะให้ท่านมาเป็นผีขี้เมามู่ซือวี่เอ่ยเขามีอะไรให้โมโหกันพวกเรามีมิตรภาพปฏิวัติ ปฏิวัติ คืออะไร หมายความว่าพวกเราจะเป็นสหายกันไปตลอดชีวิตไม่ต่างอะไรจากพี่น้องร่วมสายเลือดถูกหรือไม่ ฉีเซียวยิ้มบางๆทว่าไม่ได้กล่าวสิ่งใด ค่ายทหารนั้นของท่านมีคนกี่มากน้อยแล้วทหาร100,000นายพลเรือนในค่าย200,000คน รวบรวมได้ถึงครึ่งแล้วหรือยัง ทหารมี70,000นายแล้วพลเรือนในค่ายน่าหรือ ฉีเซียวสั่นศีรษะมีเพียง20,000คนเท่านั้น พลเรือนในค่ายที่ว่าไม่เพียงแต่ต้องทำงานในไร่ในนา แต่ยังต้องเข้าร่วมฝึกฝนในยามสงบเป็นราษฎรในยามศึกสงครามต้องเป็นทหารมู่ซือวี่เอ่ยบางทีอาจต้องเพิ่มสถานะและสวัสดิการให้พวกเขาก่อนพวกเขาจึงจะเป็นฝ่ายมาเคาะประตูท่าน เมืองถงหยางเป็นที่ศักดินาของท่าน ท่านจะเพิ่มสถานะและสวัสดิการของพวกเขาหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของท่านหรือ ฉีเซียวเอ่ยเช่นนั้นท่านคิดจะทำอย่างไร 1. ลมโหมคลื่นถาโถมอุปมาหมายถึงอยู่ใจกลางความขัดแย้งของสังคม ช่อง Tam Jai To Day บทที่804ออกความคิดให้ฉีเซียว สร้างระบบสะสมแต้มกันเถอะมู่ซือวิคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวต่อยิ่งทำงานมากแต้มยิ่งมาก แต้มนี้ใช้แลกเปลี่ยนได้หลายอย่าง อย่างเช่นของใช้ในชีวิตประจำวันเงินหรือแม้กระทั่งบ้าน บ้านหรือชีเซียวผู้ที่กำลังจะยกจอกขึ้นดื่มหยุดมือในทันทีเขาเลิกคิ้วมองนางพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกในค่ายล้วนเป็นเสบียงสำหรับทหารทหารไม่ได้รับประโยชน์อะไร แน่นอนว่าเป็นการทำดีโดยไม่ได้รับผลดีตอบแทนหากใช้ความคิดที่ว่าทำมากได้มาก จะต้องมีคนยินดีพิจารณาดูแล้วจริงๆหากทำได้ดี ยังมีภรรยาได้เช่นกันมู่ซือวิยิ้มบางๆอย่างไรเสียในเมืองนี้ก็มีหญิงม่ายมากมายคงไม่อาจให้พวกนางเป็นม่ายไปตลอดชีวิตกระมัง ยังต้องพิจารณาเรื่องแต่งงานให้พวกเขาด้วย ท่านรู้หรือไม่ว่าผู้ที่ครองความเป็นม่าย10 ปีให้หลังจะได้รับซุ้มประกาศเกียรติคุณหนึ่งชีเซียวเอ่ยเพื่อซุ้มประกาศเกียรติคุณนี้แล้วสตรีมากมายไม่ยินดีที่จะแต่งงานอีกครั้งไปชั่วชีวิต หากเป็นเพราะความรู้สึกที่มีต่อสามียินดีครองตัวเป็นม่ายเพื่อเขานั่นเป็นการทำด้วยความรักข้าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง แต่หากไร้ใจไร้รักเพียงแค่ทำเพื่อสายตาของผู้อื่นเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นเมืองถงหยางเราไม่ต้องการการกระทำและความคิดที่คร่ำครึเช่นนี้มู่ซือวิเอ่ยราษฎรที่นี่ต้องผ่านความยากลำบากมามาก ข้าหวังว่าพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตตามใจปรารถนาไปชั่วชีวิตโดยไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมาขวางกั้น ชี้เซียวยิ้มบางๆบนโลกนี้มีคนแปลกพิลึกอย่างท่านไม่รู้ว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนไปกี่มากน้อยแล้ว เป็ดย่างยังปิดปากท่านไม่ได้เลย ทั้งสองคนกินเป็ดย่างเสร็จฉีเซียวไม่ได้กลับไปที่บ้านของตนหากแต่ตามมู่ซือวิไปยังศาลาว่าการโดยมีลูกน้องคนสนิทหลายคนติดตามไปพวกเขาปรึกษาหารือรายละเอียดเรื่องระบบใช้แต้ม ลู่จืออวินเดินถือบัวลอยข้าวหมากเข้ามา ท่านอาชีข้าให้ในครัวทำของหวานเล็กๆน้อยๆมาให้เป็นของว่างยามดึกพวกท่านคุยกันมานานเพียงนี้จะต้องหิวเป็นแน่ ทานของร้อนๆหน่อยเถิด ขอบคุณฉีเซียวรับไปหมู่นี้เซียวอวินเอ๋อเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีเจ้ากะลู่จืออวินเอ่ยชาวบ้านรักงานที่พวกเขาทำมาก แทบจะอดใจรอดูผลผลิตไม่ไหวเพียงแต่ข้าบอกพวกเขาแล้วว่าปีแรกไม่ต้องรีบร้อนอะไร วันนี้มีแขกจากหุบเขาเทพโอสถมา เจ้าพบแล้วหรือยังมู่ซือวี่เอ่ยถาม พบแล้วเจ้าข้าศิษย์พี่ยังแนะนำแม่นางอินผู้นั้นให้ข้าได้รู้จักแล้วด้วยลู่จืออวินเอ่ยเมื่อครู่ตอนที่ข้าเข้าไปในห้องครัว ยังได้ยินว่าแม่นางอินผู้นั้นศึกษาหาที่มาของโรคอยู่ในห้องไม่ทันได้พักผ่อนจึงให้บ่าวรับใช้ในครัวส่งไปให้นางถ้วยหนึ่งด้วยเจ้าค่ะ พรุ่งนี้หน้าที่รับผิดชอบหลักของเจ้าคือให้ความร่วมมือกับคนของหุบเขาเทพโอสถมู่ซือวิเอ่ยข้าเห็นว่าแม่นางอินผู้นั้นไม่เลวทีเดียวบางทีพวกเจ้าสองคนอาจเข้ากันได้ดี เจ้าเป็นลูกสาวข้ามีเจ้ารับรองพวกเขาด้วยตนเองก็แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของข้าแล้ว หากพวกเขาขาดเหลือสิ่งใดการมีเจ้าอยู่ข้างๆก็ถือว่าเป็นตัวแทนข้าที่เป็นเจ้าเมือง ข้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หุบเขาเทพโอสถตั้งใจจะมาตั้งรกรากที่นี่หรือ พวกเขามีความตั้งใจเช่นนั้นมู่ซือวิเอ่ยหุบเขาเทพโอสถมีชื่อเสียงดีงามกล่าวกันตามเหตุผลแล้วผู้ใดล้วนอยากจับมือกับพวกเขาไม่กล้าทำให้ขุ่นเคืองใจง่ายๆจากที่แม่นางอินผู้นั้นกล่าว ชีวิตในหุบเขาเทพโอสถก็ไม่ได้สงบสุขเพียงนั้น หุบเขาเทพโอสถไม่เพียงแต่รักษาผู้คนได้แต่ยังฆ่าผู้คนได้อีกด้วยบนโลกนี้มีคนที่ต้องการทำร้ายผู้อื่นและฆ่าผู้อื่นการที่หุบเขาเทพโอสถอยู่ตรงกลางย่อมทำตัวลำบาก พวกเขาเอ่ยขอเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งกว่านั้นชื่อเสียงของท่านนับวันยิ่งเป็นที่เลื่องลือพวกเขาต้องการการปกป้องจากท่านก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่างไรเสียท่านก็ไม่ใช่ขุนนางในราชสำนักทว่าท่านสื่อถึงท่าทีของราชสำนัก ข้าเขียนฎีกาให้คนเร่งส่งไปยังเมืองหลวงแล้ว เรื่องนี้ให้ฝ่าบาทตัดสินใจเถอะ ดี นี่ก็ดึกแล้วข้าไม่ส่งท่านแม่ทัพฉี ฉีเซียวลุกขึ้นแล้วเอ่ยว่าฮูหยินงานรัดตัวทุกวันเช่นนี้ข้าย่อมไม่กล้าให้ฮูหยินไปส่ง มู่ซือวี่หัวเราะเห่อๆออกมาแล้วกรอกตามองบน คนที่อยู่ข้างๆต่างก็หัวเราะออกมา หลังจากฉีเซียวกลับไปแล้วฉานอีและซังจือก็ปรนนิบัติมู่ซือวี่ล้างหน้าล้างตาให้นาง แม่ทัพฉีอายุก็ไม่น้อยแล้วเหตุใดยังไม่คิดจะแต่งงานกันนะเจ้าคะ เขามีรูปโฉมเช่นนั้นสตรีใดจะกล้าแต่งงานกับเขาเล่ามู่ซือวี่เอ่ยเพียงแต่หากโชคชะตามาถึงผู้ใดก็ไม่อาจหยุดยั้งเขายังไม่พบผู้ที่ทำให้เขาตกหลุมรักกระมัง วันถัดมาลู่จืออวินคอยช่วยเหลืออินอิงจูตลอดการทำงาน ทันทีที่ลู่จืออวินมาปรากฏตัวสายตาศิษย์ชายของหุบเขาเทพโอสถต่างจับจ้องไปที่นางเมื่อรู้ว่านางเป็นธิดาของอัครเสบดีลู่และเจ้าเมืองมู่ แต่ละคนล้วนชมเชยความรักที่สวรรค์มีต่อลู่จืออวิน ครั้นหลี่กูหยวนผ่านมาเขาเห็นคนที่ต่อแถวกันยาวเหยียดลู่จืออวินและบ่าวรับใช้ของนางมีหน้าที่ในการจัดเตรียมตัวยาหลากชนิดให้คนที่ส่วนศิษย์ของหุบเขาเทพโอสถเหล่านั้นเน้นไปที่การตรวจรักษาอาการ เหตุใดล้วนจ่ายยาเหมือนกันเล่าหลี่กูหยวนเอ่ยถาม เพราะพวกเขาล้วนเป็นโรคเดียวกันลู่จืออวินลดเสียงลงแล้วกล่าวว่าเพียงแต่ได้รับการรักษาจากท่านหมอแห่งหุบเขาเทพโอสถข้าคิดว่าอาการของพวกเขาทุเลาลงไปมากทีเดียว ตรวจพบสาเหตุแล้วหรือ ท่านหมออินกล่าวว่าต้องยืนยันอีกรอบก่อนรอวันนี้ตรวจคนที่เสร็จแล้ว นางจะยืนยันอีกครั้ง ข้าส่งคนไปเชิญท่านหมอ5 คนมาจากเมืองข้างเคียง ในเมื่อท่านหมอจากหุบเขาเทพโอสถมารับผิดชอบที่นี่แล้ว เช่นนั้นก็ให้พวกเขาเป็นผู้ช่วยเถิด เยี่ยมเลยคนที่มากมายเพียงนี้พวกเขายุ่งกระทั่งไม่มีเวลากินข้าวเลยด้วยซ้ำข้าให้คนทำของว่างมาให้ พวกเขาทำได้เพียงใช้เวลาว่างทานของพวกนั้นรองท้องไปก่อน ในที่สุดอินอิงจูก็ตรวจหาสาเหตุออกมาได้ ที่มาของโรคนั้นมาจากแหล่งน้ำ มู่ซือวิได้ฟังเรื่องที่อินอิงจูบอกจึงตามนางไปยังลำธารที่ผู้คนกว่าครึ่งในเมืองถงหยางตักน้ำมาประกอบอาหาร น้ำในลำธารนั้นดูใสสะอาดมองไม่ออกว่ามีปัญหาแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามมู่ซือวิทราบดีว่าการมองไม่เห็นปัญหาด้วยตาเปล่าไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหานางเชื่ออินอิงจู ดังนั้นแหล่งน้ำจึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วน ฮูหยินท่านกำลังคิดอะไรหรืออินอิงจูเอ่ยถาม ข้าคิดว่าข้าต้องงานยุ่งอีกแล้วมู่ซือวิเอ่ยอย่างจนปัญญาหากน้ำไม่สะอาดแน่นอนว่าย่อมมีคนป่วยเพิ่มมากขึ้นของที่เอาเข้าปากจะไม่ระมัดระวังได้อย่างไรเล่าเป็นข้าที่คิดไม่ถี่ถ้วนเอง ท่านแม่ท่านมีวิธีหรือ มีสิ อันที่จริงภูมิปัญญาชาวบ้านก็มีไม่น้อย เพียงแต่ทุกคนแม้กระทั่งท้องยังกินไม่อิ่มจะมีเวลากรองน้ำได้อย่างไร มู่ซือวิเอ่ย สิ่งที่ข้าต้องทำก็คืออำนวยความสะดวกให้พวกเขา ถึงแม้นางจะทำเครื่องกรองน้ำอย่างยุคปัจจุบันไม่ได้ทว่ายังพอทำของที่คล้ายกันได้นั่นจะช่วยกรองน้ำให้สะอาดมากขึ้นถึง9ส่วนยังพอมีทางเป็นไปได้ อันที่จริงคนบางส่วนก็พอรู้จักวิธีกรองน้ำทว่าชาวบ้านทั่วๆไปไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายถึงเพียงนั้นพวกเขาถึงขนาดปลอบใจตนเองว่าน้ำย่อมสะอาดทานเข้าไปเถอะไม่ป่วยหรอก จากนั้นมู่ซือวิจึงเรียกหลี่กูหยวนและศิษย์นายช่างที่รับมาใหม่หลายคนมาเพื่อสอนให้พวกเขาทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆใช้ระยะเวลาประมาณ10วันเครื่องกรองน้ำก็ถูกติดตั้งบนถนนการค้าแต่ละสายที่นั่นมีถังไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้านบนเครื่องกรองน้ำในถังมีน้ำบรรจุอยู่เต็มถัง ข้างล่างมีก๊อกไม้5อันพอเปิดก๊อกน้ำสะอาดก็จะไหลออกมา นี่คืออะไรหรือ นี่คือน้ำกรองหลี่กูหยวนเอ่ยฮูหยินได้ทำเครื่องกรองน้ำนี้เพื่อให้ทุกคนได้ดื่มน้ำสะอาด หมู่นี้มีคนป่วยหลายคนไม่ใช่เพราะถูกสาปอะไร หากแต่เป็นเพราะน้ำไม่สะอาดหากมีของสิ่งนี้พวกท่านก็ไม่ต้องดื่มน้ำไม่สะอาดอีกต่อไปแล้ว เช่นนั้นเจ้าของสิ่งนี้คงแพงมากกระมัง อีก1 เดือนให้หลังนำสำเนาทะเบียนบ้านของพวกท่านมา แต่ละครัวเรือนจะได้รับ1เครื่องโดยไม่เสียเงินทว่ามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หากของผู้ใดเสียหายจะต้องใช้เงินตนเองซื้อราคาไม่แพง1เครื่อง50ตำลึงเงินเท่านั้น เมื่อทุกคนได้ยินราคา พวกเขาต่างมีสีหน้าบิดเบี้ยวทันทีทว่าหากได้มาเปล่าๆ1เครื่องเพียงแค่ไม่จงใจทำให้เสียหายนั่นก็พอให้ใช้ได้นานแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ